วันนี้เล่งงหลงยังไงจะพาทุกคนไปสำรวจธรรมชาติป่าเขาเขียว
ที่ทางยังโหด
พร้อมชมน้ำตกสวยๆที่น้ำตกชันตะเถ
และความเขียวชอุ่มชอุ่ม จะ
ชันขนาดไหน
ไปดูกัน
มาถึงแล้วเราก็ต้องมาจ่ายค่าเข้ากันก่อน 30 บาทจะจอดรถไว้ที่ด้านหน้าแล้วเดินเข้าไปแล้วก็ต้องเพิ่มความฟิตเปรี๊ยะกันสักหน่อยทางที่เดินเข้าไปคือไกลพอสมควรทางเดินง่ายแบบชิลมากไปมองต้นไม้ไปซึมซับความเขียวคือใจชื้นสุดๆป้ายนี้ว่าถึงแล้วสินะยังจ้า
คนละ เรา มา ระยะ แต่ เดิน พอถึง คิด แต่ ต้องเดินต่ออีก
งั้นก็วิ่งสิรออะไร
อ่ะเฮ้ย
เพิ่งเริ่มรองเท้าก็ลาโลกแล้วยังไม่ถึงทางขึ้นน้ำตกเลยนะน้องๆก็ไม่สามัคคีกันแล้ว
อ่ะฮ่า เนี่ย บ๊ายบายจ้า
แต่ยังดีที่พี่เจ้าหน้าที่ให้ยืมรถไปเปลี่ยนงั้นลำบากแน่ขอบคุณมากๆค่ะมาพร้อมเดินแล้ว
ไม่ ขอบ อ้าว
เริ่มเลย ขนาดเพิ่งเริ่มก็ไม่ไหวแล้วน้ำเย็นโว้ย
อ่ะเฮ้ย ไม่อยากเปียกเลย
ระยะทางที่นี่ใช้เวลาเดินประมาณ 2-3 ชั่วโมงไปกลับเข้ามาปุ๊บทางก็ชันแล้วแม่
แค่ ธรรมชาติเกิน
มีทั้งหลุม บ่อ ทราย แมลง แถมต้องปีนอีกไม่ได้ง่ายเลยเด้อ
เดิน
ต้องระมัดระวังกันแบบสุดๆ
เออ
มีไม้จับไม้
มี
ไม่งั้นลื่นกลิ้งตะลุตุป่องกันแน่
ไม่
มาที่นี่ต้องงมทางกันไปแบบสุดทั้งลอดต้นไม้ปีนหินแล้วปีนอีก
แม่ สุด ปี
คือพามาลำบากแท้เหนื่อยแต่สนุกสุดๆก็คือป่าล้อมรอบที่เขียวสุดๆ
เนาะ วิว
พร้อมกับต้นไม้สูงที่ดูแล้วตะการตามาก
ที่
เดินมาเรื่อยๆเราจะเจอน้ำตกสวยๆไหลผ่านชั้นหินสูง
เดิน ที่ คือดู
feel good จริงแค่นี้ก็คุ้มแล้วถ้าไปจนสุดจะขนาดไหนกันแล้วเราก็เจอทางตัน
แค่ คือ แต่
มาถึงนี่คือหาทางต่อไม่เจอจริงๆไปก็หินข้างล่างก็น้ำหาแล้วก็ยังหาทางไม่เจอ
ตรง ลง เดิน จบเลย
สำหรับใครที่รู้ทางไปต่อจากตรงนี้
ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย
หาทางจนสุดแล้วก็ยังหาไม่เจอ
เศร้าสุดๆแต่สวยมาก
ทางก็คือยากหน่อย ขนาดไปแค่น้ำตกที่ผ่านวิวธรรมชาติก็กินใจสุดๆสูดเติมออกซิเจนแบบเต็มปอด
กับ ได้ คือดีจริง
ต้องไปลอง